ช่วงอาสาพาฟิน ที่ไหนดีกิจกรรมเด่นอาหารอร่อย เราจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปฟินกันถึงที่เลยท่านผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ย่านนวลจันทร์กรุงเทพมหานครเอง และร้านที่ผมยืนอยู่ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมคือร้านขนมจีนต้นก้ามปูนวลจันทร์นี่เองท่านผู้ชมโอ้โหแค่ชื่อก็น้ำลายไหลเลยท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นอย่ารอช้านะครับเข้าไปดูในร้านกันเลยครับท่านผู้ชมครับแล้วต้องบอกว่าบรรยากาศที่นี่นะครับน่ามานั่งรับประทานอาหารมากๆเลยร่มเย็นมากนะครับเพราะว่าเต็มไปด้วยต้นไม้นะฮะและที่นี่ไม่ได้มีดีแค่บรรยากาศท่านผู้ชมยังมีอาหารนะครับที่น่ารับประทานอีกมากมายนะท่านผู้ชมแล้วเขาบอกว่าอร่อยมากๆครับท่านผู้ชมครับแล้วเราไปพบกับพี่มุกนะครับเจ้าของร้านขนมจีนต้นก้ามปูนวลจันทร์กันเลยครับสวัสดีครับพี่มุกครับ
สวัสดีค่ะ
ครับพี่มุกครับอยากทราบการออกแบบร้านนี้ครับมีแนวคิดยังไงครับ
คือจริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าร้านเนี้ยค่ะเป็นสาขาที่สามแล้ว
อ่า
สาขาแรกอยู่ที่พิษณุโลกเพราะฉะนั้นการออกแบบอะค่ะก็จะเป็นสไตล์แบบทางเหนือเป็นจะเป็นแบบแนวล้านนาผสมผสานกับแนวไทยภาคกลางอะค่ะ
ครับ อืม ชื่อต้นก้ามปูนวลจันทร์นี้มาเกิดขึ้นได้ไงครับชื่อนี้
ก็คือเนื่องจากแถวบริเวณนี้ค่ะก็คือถนนนวลจันทร์ใช่ไหมคะทางร้านก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดตั้งชื่อเป็นขนมจีนต้นก้ามปูกรุงเทพอาจจะยังไม่แบบรู้ว่าอยู่ตรงไหนของกรุงเทพก็เลยเป็นขนมจีนต้นก้ามปูนวลจันทร์ค่ะ
อ่า แล้วผมดูในส่วนของบรรยากาศร้านแล้วมีต้นก้ามปูอันนี้คือเราหามาเองหรือว่าที่นี่มีอยู่แล้วฮะ
บังเอิญมากค่ะตอนที่เจอที่นี้ก็คือมีมีที่ต้นก้ามปูอยู่แล้วต้นก้ามปูต้นใหญ่อะค่ะอยู่แล้วใช่
อ๋อ อืม จุดเด่นของร้านเลยครับ
หมายถึงว่าสถานที่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ใช่
ก็จะเป็นเนี่ยค่ะเรือนไทยสไตล์ล้านนาแบบไทยค่ะแล้วจริงๆข้างหน้าก็จะมีร้านกาแฟกับร้านขนมด้วยนะคะนอกจากอาหารแล้วค่ะก็ยังเป็นจุดเด่นนอกจากอาหารที่เป็นจุดเด่นแล้วก็ยังมีกาแฟกับขนมที่ร้านด้วยใช่
อ่าครับ อืม อ๋อเขาพูดถึงอาหารนะครับแล้วเมนูมีเมนูอะไรบ้างครับในส่วนของอาหารที่นี่ครับ
อาหารจริงๆที่เนี่ยค่ะจะเน้นเป็นขนมจีนกับอาหารเหนือนะคะ
อ่า
ใช่ซึ่งอาหารเหนือเนี่ยก็คือเป็นต้นตำรับอยู่แล้วเพราะว่าเจ้าของสูตรก็คือเป็นคนลำพูนก็จะเป็นต้นตำรับมาจากทางลำพูนเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อืมครับ
ส่วนขนมจีนเนี่ยของเราจะไม่ใช่รสเผ็ดแบบภาคใต้นะคะจะเป็นขนมจีนน้ำยาแบบภาคกลางแต่ว่าเราใส่ปูเข้าไปด้วยเพื่อเพิ่มเนื้อเนื้ออะไรเงี้ยค่ะใช
อ๋อ อืม่พูดถึงอาหารเหนือครับเมื่อกี้คือแล้วอาหารเหนือที่นี่โดดเด่นกว่าที่อื่นเนี่ยยังไงครับ
ก็คือเนื่องจากว่าเป็นสูตรจากทางลำพูนเลยนะคะ
อ่า
ก็จะรสชาติก็จะเข้มข้นแต่ว่าไม่ได้จะไม่ได้ออกเผ็ดมากค่ะ
อืม
ก็คือเด็กๆก็ยังสามารถทานได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะรสชาติจะเข้มข้นเครื่องเทศแล้วก็สมุนไพรค่ะ
ครับ อ่า
ใช่
ผมเห็นอาหารแล้วดูน่าทานไหนๆก็มาถึงแล้วผมขออนุญาตลองชิมนิดนึงได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ต้องให้พี่มุกแนะนำนิดนึงนะครับ
ค่ะก็คืออันนี้จะเป็นน้ำยาปูนะคะก็ทานคู่กับขนมจีนเลยค่ะ
แล้วขออนุญาต ครับผม อ่า ต้องบอกเลยว่าพี่มุกรสชาติเข้มข้นมากครับ
ใช่ค่ะจะเข้มข้น
แล้วเนื้อปูแน่นมากท่านผู้ชมแล้วแบบเต็มปากเต็มคำมากฮะเอาละครับพี่มุกแล้วต่อไปคือ
จะเป็นข้าวซอยไก่ค่ะก็คือทานเอาหมี่กรอบอะค่ะกับหมี่หมี่ธรรมดาค่ะบะหมี่ธรรมดามากินกับไก่แล้วก็จะมีเครื่องเคียงเป็นหอมแดงผักดองแล้วก็มะนาวค่ะ
ข้าวซอยไก่ ครับ อืม อ๋อโอเคครับนั้นขออนุญาตลองชิม
ใช่ ค่ะ
นี้เลยนะฮะ ผมบอกเลยว่าโอ้โหอันนี้อร่อยมากนะครับ เข้มข้นมากๆท่านผู้ชมแล้วไก่นิ่มเส้นนิ่ม ครับพี่มุกครับผมได้ชิมนี้แล้วแบบเข้มข้นมากอันนี้มีเคล็ดลับยังไงบ้างอ่ะ
ก็คือเราก็จะเคี่ยวน้ำซุปนานหน่อยอะค่ะแล้วก็ตัวเครื่องแกงเนี่ยก็จะสั่งมาจากทางเหนือเลย
ครับ
แล้วก็กะทิก็จะใช้เป็นแบบหัวกะทิเคี่ยวเลยมันก็จะเข้มข้นแล้วก็มันค่ะ
อืม อ๋อ
ใช่
อ่ะต่อไป
เป็นตัวไส้อั่วค่ะ
อ๋อไส้อั่ว
อันนี้จริงๆมันจะเป็นชุดออเดิร์ฟเมืองอะนะคะแต่ว่าในนี้จะมีไส้อั่วด้วยที่เป็นแบบว่าที่เราทำเองก็เลยอยากจะแนะนำเป็นไส้อั่วลูกค้าจะมาทานอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถสั่งเป็นชุดออเดิร์ฟเมืองมันจะรวมพวกน้ำพริกอ่องน้ำพริกหนุ่มของทางเหนือเลยอะค่ะ
ครับ อ๋อ อืม อืม ไม่เหนียว นิ่มท่านผู้ชม รสชาติถึงเครื่องมากครับท่านผู้ชม
ค่ะ
อืม
อันนี้จะเป็นไส้อั่วสมุนไพรอะค่ะ
อืม
ก็จะค่อนข้างหอมสมุนไพร
อืม
แล้วก็จะออกรสเผ็ดหน่อย
อ่าฮะ
ค่ะ อ๋อแล้วก็มีเมนูพิเศษอีกเมนูที่อยากแนะนำอะค่ะเป็นใบกัญชาทอดค่ะใช่
อ่า อุ้ย ใบกัญชาท่านผู้ชม
ใช่
ลองฮะขออนุญาตลองนิดนึงนะครับ
แล้วทานกับน้ำจิ้ม จะกรอบแล้วก็หอมหอมกัญชาค่ะ
อืม อืมต้องบอกก่อนเลยว่าใบกัญชานี่คือไม่อมน้ำมันเลยแล้วหอมกลิ่นกัญชาแล้วกรอบมากๆท่านผู้ชมกินง่ายมากๆฮะครับพี่มุกครับนอกจากใบกัญชาทอดแล้วเนี่ยยังมีเมนูแนะนำอะไรของทางร้านอีกบ้างครับ
มีค่ะก็จะมีเป็นไอศครีมลูกเสือสามัญค่ะเป็นไอศครีมที่แบบ
อ่า
มันจะคล้ายๆกับที่เราทานตอนเด็กๆตามรถเข็นนะคะที่จะเป็นขนมปังแล้วก็มีเครื่องต่างๆราดอะค่ะ
ว้าว อันนี้ฮะ ดูคลาสสิกมากท่านผู้ชม อืม ไอศครีมเนี่ยกลิ่นกะทิแบบเข้มมากเข้มข้นมากครับในส่วนของตัวไอศครีมครับ
ค่ะ
พูดถึงร้านกาแฟเมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วทางร้านกาแฟเนี่ยมีเมนูอะไรแนะนำบ้าง
ก็ที่จะเป็น signature ของทางร้านนะคะจะเป็นสยามปุระไอซ์คอฟฟี่ค่ะ
อ่าตัวนี้
ตัวนี้เป็นเมล็ดกาแฟจากทางดอยทางภาคเหนือเลยนะคะ
อืม
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเค้กมะตูมค่ะที่เป็นพิเศษของทางร้าน
อ่า นี่นะฮะ
ใช่ลองชิมดูได้นะคะ
อ่า ขออนุญาตลองชิมเลยนะกันนะครับพี่มุกครับ
ได้ค่ะ
ต้องบอกท่านผู้ชมว่า เค้กนุ่มมากแล้วก็ไม่ได้หวานจนเกินไปแล้วในส่วนของส่วนประกอบของนี้มีอะไรบ้างครับพี่มุกครับ
ก็คือหลักๆเลยจะเป็นมะตูมแห้งอะค่ะมะตูมเชื่อมแห้งอะค่ะเราจะใส่เข้าไปเยอะมากแล้วก็ตัวเนื้อเค้กที่ทำเนี่ยจะทำมาจากเนยเนยแท้เนยสดนะคะมันก็จะหอมเนยแล้วก็มีมะตูมให้ได้เคี้ยว
อืม อ๋อ อืม ครับ
ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับมาดูในส่วนของกาแฟกันบ้างเมื่อกี้เห็นพี่มุกบอกว่าเม็ดกาแฟเนี่ยเรารับมาเลย
ค่ะ
อันนี้เป็นของชุมชนหรือว่ายังไงครับ
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือเป็นเมล็ดกาแฟจากทางดอยดอยหมอกนะคะอยู่ที่จังหวัดเชียงรายเป็นทางชาวเขาอะค่ะก็คือเรารับมาจากทางชาวเขาโดยตรงเป็นเหมือนวิสาหกิจชุมชนแบบนี้ค่ะใช่
อืม ครับ อ่า อ่ะท่านผู้ชมขออนุญาตลองชิมดูนะครับ
ลองชิมดูค่ะ
กลิ่นหอมมากท่านผู้ชมหอมกาแฟมากแล้วรสชาติเข้มมากต้องบอกเลยว่าอร่อยเลยท่านผู้ชม ต้องห้ามพลาดนะครับคือกาแฟเขาเด็ดจริงๆครับพี่มุกครับแล้วถ้าท่านผู้ชมนะครับอยากเดินทางมาที่ร้านขนมจีนต้นก้ามปูนวลจันทร์เนี่ยสามารถเดินทางมาได้ยังไงบ้างครับ
ก็คือถ้าสะดวกที่สุดจะต้องเป็นรถยนต์ส่วนตัวนะคะ
อ่า
ทางร้านเนี่ยจะอยู่ตรงเส้นเอ่อถ้ามาจากทางเกษตรนวมินทร์นะคะจะ เอ่ออยู่ประมาณตมที่สองร้อยหกสิบห้าค่ะใช่ก็คือหน้าปากซอยเนี่ยจะเป็นบุญถาวร
ครับ อ่า
ก็ตรงเข้ามาเลยค่ะหรือถ้าเกิดเอ่อท่านผู้ชมท่านใดสงสัยก็สามารถโทรมาสอบถามที่ร้านได้นะคะที่เบอร์
อืม
ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ เก้า ห้า ห้า หรือว่า Facebook Page ของทางร้านได้เลยค่ะขนมจีนต้นก้ามปูนวลจันทร์ค่ะ
อ่าเอาละครับท่านผู้ชมครับ ก็คือเมื่อกี้ได้ชิมไปแล้วคือตอนนี้คือ ยังอยากจะชิมเพิ่มเติมอีก
เอาเลยค่ะตามสบายเลย
ขอนั้นขออนุญาตลาพี่มุกตรงนี้เลยเพื่อไปชิมอาหารต่อนะครับก็ขอบคุณพี่มุกมากนะครับผม
<laughs> ได้ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ